นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เคยแอบสงสัยเหมือนกันว่าเวลาช่างหรือใครที่พูดว่าเช็คของเหลวในรถยนต์นั้นหมายถึงอะไร แล้วอยู่ตรงไหนบ้าง คงจะดีไม่น้อยถ้าเราสามารถเช็คของเหลวเองได้ แบบนี้ลองมารู้วิธีเช็คของเหลวในแต่ละจุดเลยดีกว่า เพราะว่าแค่เปิดฝากระโปรงหน้ารถก็เจอแล้ว น้ำฉีดกระจกจะเป็นกระบอกสีขาวขุ่นอยู่ด้านซ้ายหรือขวา บางทีอาจจะเป็นแค่ท่อสีขาวขุ่นยื่นออกมาก็ได้ โดยที่ข้างกระบอกจะมีขีดแสดงระดับน้ำอยู่ หรือรุ่นที่มีท่อเมื่อเปิดฝาออกมา ด้านในที่ติดกับฝาจะมีแท่งวัดระดับน้ำอยู่สามารถสังเกตระดับน้ำที่เหลือจากแท่งวัดระดับ สำหรับน้ำฉีดกระจกเราจะสามารถเติมน้ำประปาได้เลย หรือผสมน้ำยาทำความสะอาดแบบเจือจางเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มความสะอาดขณะที่การปั่นน้ำฝนกำลังทำงานก็ได้เหมือนกัน จุดสังเกตฝากระบอกจะมีสัญลักษณ์รูปน้ำบนกระจก น้ำหม้อน้ำ ปกติแล้วน้ำในหม้อน้ำจะไม่พองถ้าไม่มีรูรั่ว ซึ่งแผงหน้าหม้อน้ำจะขนานอยู่กับแนวกันชน มีฝาปิดเห็นเด่นชัด แต่ห้ามเปิดขณะที่เครื่องยังร้อนอยู่ หรือจะตรวจระดับน้ำจากหม้อน้ำพักก็ได้ ให้ไล่ตามสายที่พ่วงต่อจากบริเวณคอของหม้อน้ำไป จะเจอหม้อพักเป็นลักษณะเป็นสีขาวขุ่น ที่หม้อพักจะมีขีดแสดงระดับน้ำอยู่ สามารถเติมน้ำเพิ่มที่หม้อพักก็ได้เช่นกัน โดยทั่วไปหม้อน้ำสามารถเติมน้ำประปาได้ หรือจะใช้น้ำยาหล่อเย็น แต่ช่วยรักษาระบบความระบายความร้อนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จุดสังเกต ฝาหม้อพักจะมีสายต่อมาจากหม้อน้ำ น้ำแบตเตอรี่ ของเหลวในรถอีกชนิด ที่เราไม่ค่อยสังเกตกันสักเท่าไหร่ เพราะถ้าไม่เสื่อมอายุจะไม่ค่อยพองเลย คือแบตเตอรี่นั่นเอง แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าแบตเตอรี่นั้นมีอยู่สามแบบ คือแบบแห้งที่ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นเลย แบตกึ่งแห้ง เติมน้ำกลั่นบ้าง โดยจะมีฝาเปิดเรียบไปกับตัวแบต และสุดท้ายแบตทั่วไป แบบนี้ต้องคอยเช็คน้ำกลั่นบ่อยๆ โดยด้านข้างตัวแบตจะมีเส้นวัดระดับน้ำกลั่นอยู่แล้ว ให้ใช้เฉพาะน้ำกลั่นเท่านั้น และเติมให้เท่ากันจนครบทุกรู จุดสังเกต ฝาของแบตเตอรี่แบบเติมน้ำกลั่นจะนูนขึ้นมา สามารถหมุนได้ด้วยมือเปล่า น้ำมันเครื่อง ทั่วไปจะเป็นก้านวัดสีเหลืองอยู่ใกล้ๆกับเครื่องยนต์ วิธีเช็คให้ดึงก้านวัดออกมาเช็ดให้สะอาดแล้วเสียบกลับลงไป จากนั้นให้ดึงขึ้นมาอีกครั้ง ที่ปลายก้านวัดจะมีขีดแสดงระดับน้ำมัน ถ้าน้ำมันเครื่องติดอยู่ระหว่างขีดมินและแม็ก ก็แสดงว่ายังอยู่ในระดับปกติ จุดสังเกต การวัดน้ำมันเครื่องจะยาวกว่าการวัดน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ การวัดน้ำมันเกียร์จะอยู่ต่ำกว่าเครื่องยนต์ วิธีเช็คระดับน้ำมันเกียร์ ควรสตาร์ทเครื่องยนต์ขณะเช็ค จากนั้นให้ดึงก้านวัดออกมาเช็ดให้สะอาดก่อน แล้วเสียบกลับลงไป จากนั้นให้ดึงขึ้นมาอีกครั้ง ที่ปลายก้านวัดจะมีขีดแสดงระดับน้ำมันบอกอยู่ จุดสังเกต การวัดน้ำมันเกียร์จะสั้น และอยู่ด้านล่างของเครื่องยนต์ ต้องสังเกตให้ดี น้ำมันพวงมาลัย power กระปุกจะมีอยู่สองแบบ คือแบบทึบและแบบใส ถ้าเป็นแบบทึบจะมีก้านวัดอยู่ที่ฝาด้านใน แต่ถ้าเป็นแบบใสจะมีขีดอยู่ที่ข้างกระปุก วิธีเช็คง่ายๆก็คือ ดูว่าในช่วงกลางระหว่างมินและแม็ก ในช่องฮอต จุดสังเกต ที่ฝาจะเป็นตัวอักษรไม่มีสัญลักษณ์ใดๆปรากฏ น้ำมันเบรก วิธีหากระปุกน้ำมันเบรกง่ายๆ ให้มองหากระปุกน้ำเบรกที่คำว่าแม็กและมิน อยู่ข้างกระปุกชัดเจน จากนั้นลองดูว่าฝามีสัญลักษณ์รูปแบบเบรกหรือไม่ โดยปกติน้ำมันเบรกจะต้องอยู่ที่ระดับแม็กเสมอ หากพบว่าน้ำมันเบรกน้อยลงกว่าปกติ อาจจะเกิดได้จากสองกรณีก็คือผ้าเบรกสึก หรือไม่ก็มีการรั่วของน้ำมันเบรก ถ้าไม่มั่นใจควรปรึกษาศูนย์บริการใกล้บ้าน จุดสังเกตที่ฝาจะมีสัญลักษณ์รูปเบรกให้เห็นชัดเจน